มาทำเมนูขนมไทยง่ายๆกับครัวบ้านหนูกันนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูขนมกล้วยทำง่ายอุปกรณ์ไม่เยอะ มือใหม่สามารถทำตามได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมเนื้อกล้วยกันก่อนนะคะ วันนี้เราก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมจำนวน หกร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ก็นำมาขยำให้เละนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้ก่อน ต่อมาเรามาผสมตัวแป้งกันค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม แป้งมันสำปะหลัง หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมอีก เจ็ดสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนวดตัวแป้งด้วยกะทินะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอีกเช่นเคยค่ะ ก็ใช้กะทิทั้งหมด สี่ร้อย กรัมนะคะ โดยเราจะทยอยแบ่งกะทิใส่ทีละนิดค่ะ ตัวแป้งของเราจะได้ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ
แล้วก็นวดไปเรื่อยๆจนแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ พอแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ห้าสิบ กรัม ซึ่งความหวานตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความหวานของกล้วยนะคะ ก็นวดต่อจนน้ำตาลของเราละลายดี เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อกล้วยที่เราบดเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทิที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ก็ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบ แล้วก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนๆไปนึ่งน้ำรอให้เดือดนะคะ ต่อมาเรามาเตรียมถาดสำหรับใส่ขนมกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้ถาด แปดคูณแปดคูณสอง นิ้วนะคะ ก็ทาด้วยน้ำมันให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เทขนมใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมานึ่งในน้ำเดือดด้วยไฟกลางเป็นเวลา สามสิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุก เมื่อขนมสุกดีแล้วเราก็เอาออกมาวางพักไว้ให้เย็นนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมมะพร้าวสำหรับโรยหน้าขนมกันค่ะ ก็ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ นำมาขยำกับเกลือสักเล็กน้อยให้ออกรสเค็มนิดๆ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ ตัวเนื้อมะพร้าวของเราจะได้ไม่เสียหรือบูดเร็วค่ะ เมื่อขนมเราเย็นสนิทดีแล้วเราก็จะมาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นไม้บรรทัดสำหรับวัดขนมนะคะ ขนาด สอง นิ้วค่ะ สำหรับถาดนี้ก็จะตัดได้ สิบหก ชิ้นพอดีค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปจัดเสิร์ฟคู่กับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ
สำหรับเนื้อขนมกล้วยของเราสูตรนี้ก็จะมีความนุ่มหนึบหนับนะคะ รสชาติหวานกำลังดีไม่หวานมาก ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ